นี่แค่ข้าวกับน้ำซุปนะเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็ผัก บรอกโคลี่แล้วก็ผักกาดขาว อ่ะป๊าป๊ากินไหม
โอ้ย
อ่ะป้อนป๊าป๊านะอ่ะป๊าป๊า
อืม
ว้ายว้าย แมวจะกิน อ่ะป๊าป๊ากินไหม อ่ะป๊าป๊าอ่ะ
ทำไมกลัวปลาแย่งเหรอ หึ กลัวปลาแย่งเหรอ
ป๊าป๊าเอาไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะป๊าเอาไหม
ให้ปลากินมั่งดิ ให้ปลามามา
อ่ะตาป๊าป๊ามั่ง อ่ะตาป๊าป๊ามั่งอ่ะป๊าป๊ามามัม มิวเอาหมดเลยเหรอ มิวกินหมดเลยเหรอไม่ให้ป๊ากินเลยเหรอลูกอ่ะป๊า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 
โอ้ยโอ้ยยาวขาขึ้นมา
อ่ะป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊า
ยาวขาขึ้นโต๊ะ โอ้ อืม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 
มิวเหมาคนเดียวเลยเหรอลูก หืม
ยืนดีๆยืนดีๆ
อ่ะป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊า